ปฏิบัติการเด็ดปีกนายอากิลนั้นมันเกิดจากการส่งเครื่องบินแบบ F35 ครับติดขีปนาวุธนำวิถี2ลูกครับแล้วก็มีการเข้าไปหย่อนพื้นที่ดังกล่าวจนทำให้ผู้บัญชาการระดับสูงของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ต้องถูกจัดการ แล้วก็ยังมีผู้บัญชาการอาวุโสอีกประมาณ10ราย แต่ว่าโดยรวมๆแล้วครับคนที่ถูกเด็ดปีกเนี่ย20ราย ซึ่งการโจมตีดังกล่าวนั้นก็มีการไปทำลายอาคารอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งทางตอนใต้ของกรุงเบรุต สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลาง นำมาเสนอกันต่อครับ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับทั้งตะวันออกกลางเองหรือแม้แต่ในโซนยุโรปเอง ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นเป็นอย่างมาก ทีนี้เหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลางก็ยังโฟกัสไปที่กลุ่มนักรบใหญ่ฮิซบอลเลาะห์ กลุ่มนี้ก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนที่มาจากอิหร่านแล้วก็อิสราเอลครับ สองฝ่ายเนี่ยนะฮะมีการโต้กันไปก็โต้กันมาแต่ก็เป็นการโต้อย่างประปราย จนกระทั่ง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับเรียกได้ว่าก็เริ่มที่จะเล่นกันแรงอย่างมากขึ้นครับ เมื่อวานนี้อิสราเอลได้มีการเปิดปฏิบัติการทางอากาศ ส่งเครื่องบิน F-16 F-15 แล้วก็มีการเข้าไปโจมตีแท่นปล่อยลูกจรวดแบบไม่นำวิถี ถ้านับรวมกันแล้วครับอิสราเอลต้องทำการโหลดอาวุธนำวิถีหรือไม่ก็พวกระเบิดต่างๆประมาณ100กว่าลูกครับโจมตีเป้าหมาย100กว่าแห่ง หนึ่งในนั้นก็จะมีแท่นปล่อยจรวดนะครับ ถ้าหากว่ามันมีการปล่อยออกมาได้เนี่ยอิสราเอลต้องเผชิญกับจรวดถึง 1,000 กว่าลูกครับเข้ามาโจมตีบนดินแดนของตนเอง อิสราเอลนั้นก็ยังคงเดินหน้าครับไปเล่นงาน ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ แล้วการโจมตีครั้งนี้มันก็เป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ แบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ผู้บัญชาการระดับสูงของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ต้องถูกดับไปยังรวมถึงผู้บังคับบัญชารายอื่นๆอีก ประมาณ10ราย ก็ต้องถูกดับไป ต่อการโจมตี ใจกลางกรุงเบรุตครับ ทำให้ผู้บัญชาการระดับสูงของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ ผู้บัญชาการรายนี้นะครับก็เป็นผู้วางแผนในการกำกับการลุกลานแคว้นกาลิลี จึงได้มีการออกมาเปิดเผยว่าเขาสามารถไปเด็ดปีกผบ.ระดับสูงของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้ครับแล้วก็ยังมีผู้บัญชาการอาวุโสอีกอย่างน้อย10รายในการโจมตีทางอากาศต่อฐานที่มั่นของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในกรุงเบรุตซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมาก่อน ซึ่งมันก็จะทำให้ทั้งสองฝ่ายณเวลานี้ครับก็กำลังขยับเข้าใกล้คำว่าสงครามอย่างเต็มรูปแบบ กองทัพอิสราเอลได้มีการกล่าวว่าเป้าหมายที่พวกเขาต้องการจะเล่นก็คือนายอิบราฮิม อากริลครับเป็นหัวหน้าฝ่ายบริการทางทหารของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ และก็ยังเป็นผู้บัญชาการกองกำลังพิเศษรัฐวันของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ เป็นผู้ดูแลแผนการ ปฏิบัติการการลุกรานที่แคว้นกาลิลี นอกเหนือจากนี้ครับนายอากิลเนี่ยยังเป็นสมาชิกกองทัพอาวุโสที่สุดนะครับในสภาญิฮาด ซึ่งก็เป็นหน่วยทหารชั้นนำของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ เหตุการณ์ตรงนี้มันก็เกิดขึ้นหลังจากที่อิสราเอลนั้นมีการเข้าไปเด็ดปีกนายฟูอัดซุก ทำให้ในช่วงเวลานั้นครับทั้งอิหร่าน ทั้งฮิซบอลเลาะห์รวมถึงกลุ่มนักรบรายอื่นๆนะครับก็ได้มีการออกโรงหึ่มเป็นอย่างมาก เป็นเหตุการณ์การโจมตีในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเดือนนี้ก็ จะเข้าสู่ปลายเดือนกันยายนแล้วครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ไม่มีท่าทีที่จะสงบเงียบลงไป ฮิซบอลเลาะห์ได้มีการออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่านายอากิลนั้นต้องดับไปครับอย่างชัดเจน และเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เป็นวีรบุรุษของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ครับแล้วตอนนี้ก็เลยทำให้ความโกรธเกรี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็อยู่ในฝั่งของฮิซบอลเลาะห์มากยิ่งขึ้น แต่ว่าอิสราเอลก็ไม่ได้เกรงกลัวกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ครับก็ยังคงเปิดฉาก ส่งเครื่องบินขับไล่นะครับถล่มเป้าหมายต่างๆต่อไป แต่ท่านผู้ชมครับปฏิบัติการดังกล่าวที่มาจากกองกำลัง IDF นั้นมันเกิดขึ้น หลังจากที่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับได้มีการยิงจรวดประมาณ200ลูกครับตกไปยังพื้นที่กาลิลีตอนเหนือแล้วก็ที่ราบสูงโกลันในช่วงวันศุกร์ แต่ก็เดชะบุญครับไม่มีใครได้รับผลกระทบต่อการโจมตีดังกล่าว ซึ่งในช่วงเวลานั้นกองกำลัง IDF ได้มีการบอกให้ประชาชนควรที่จะหลบอยู่ในหลุมหลบภัยจะปลอดภัยกว่า ก็คือการรวมตัวอยู่บริเวณใต้ดินหรือว่าใต้ตึกที่อยู่อาศัยกองทัพเนี่ยยังได้มีการระบุว่า หลังจากที่พวกเขามีการเข้าไปเล่นงานนายอากิวยังไม่พอนะครับยังรวมถึงพวกผู้บัญชาการอาวุโสของฮิซบอลเลาะห์เนี่ยหลายรายก็ต้องถูกเด็ดปีกไป ซึ่งทางด้านของพลโทเฮอร์ซี่ฮาราวีครับ ปฏิบัติการเด็ดปีกนายอากิวนั้นมันเกิดจากการส่งเครื่องบินแบบ F-35 ครับ ติดขีปนาวุธนำวิถี2ลูกครับแล้วก็มีการเข้าไปหย่อนพื้นที่ดังกล่าวจนทำให้ผู้บัญชาการระดับสูงของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ต้องถูกจัดการ แล้วก็ยังมีผู้บัญชาการอาวุโสอีกประมาณ10ราย แต่ว่าโดยรวมๆแล้วครับคนที่ถูกเด็ดปีกเนี่ย20ราย ซึ่งการโจมตีดังกล่าวนั้นก็มีการไปทำลายอาคารอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งทางตอนใต้ของกรุงเบรุต ซึ่งทางฝั่งของอิสราเอลได้มีการออกมาระบุว่า มันเป็นที่ที่นายฮากิลแล้วก็แกนนำของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์หลายคนครับกำลังนั่งประชุมกันตรงบริเวณใต้ดินก็ต้องถูกจัดการแบบไม่ทันตั้งตัว ทีนี้การโจมตีดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นการมาสร้างความเสียหายให้แก่กลุ่มฮิซบอลเลาะห์ หลังจากที่ในช่วง 4 วันที่ผ่านมาครับการโจมตีเนี่ยมันเกิดขึ้นทางไซเบอร์ต่ออุปกรณ์สื่อสาร ต่อวิทยุมือถือก็เลยส่งผลทำให้นักรบฮิซบอลเลาะห์หลายรายนะครับต้องได้รับผลกระทบต่อการโจมตีดังกล่าว ฮิซบอลเลาะห์เนี่ยก็มีความเชื่อมั่นกันว่ามันก็เป็นฝีมือที่มาจากอิสราเอลแต่ว่าอิสราเอลมีการออกโรงปฏิเสธว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ ส่วนทางด้านนายฮัสซัน นัสรุลเลาะห์ครับหัวหน้ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นได้มีการประกาศ ในช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่า อิสราเอลจะต้องเผชิญกับการล้างแค้น อย่างสาสมแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ผู้บัญชาการของเขาต้องดับไป ก็ต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในช่วงเวลานี้ครับมันก็เป็นเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อ ถึงแม้ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นก็มีการออกโรงขู่เป็นประจำนะครับ แต่ก็มีความเชื่อมั่นกันว่าอิสราเอลเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าครับ ค่อยๆไปตอนผู้บัญชาการของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ทีละคนสองคน แล้วตอนนี้นะครับผู้บัญชาการรายใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องดับไปหลายคนแล้วทีนี้จากการให้สัมภาษณ์ของพลโทเฮอร์ซี่ฮาราวีครับ เสนาธิการกองทัพอิสราเอลได้มีการออกมาพูดว่า กองทัพเนี่ยมีความจำเป็นครับจะต้องไปจัดการเรื่องราวดังกล่าวที่มันเกิดขึ้นเพราะเขามองว่ามันเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อพลเมืองชาวอิสราเอล เพราะฉะนั้นแผนการไปเด็ดปีกผู้บัญชาการระดับสูงของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นก็อยู่ในแผนการของอิสราเอลอยู่แล้ว ส่วนทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็คือนายยูอัฟกันลันก็ได้มีการออกมากล่าวว่า อิสราเอลก็ยังคงเดินหน้าครับที่จะไล่ล่าศัตรูของเราแล้วก็มาปกป้องพลเมืองของเรา ในช่วงเวลานี้ครับก็กำลังเข้าสู่การปฏิบัติการในระยะใหม่ ซึ่งก็อาจหมายถึงว่า อิสราเอลจะต้องบรรลุวัตถุประสงค์ที่พวกเขาวางเอาไว้ครับหนึ่งในนั้นก็คือการไปจัดการแกนนำคนสำคัญ หนึ่งในนั้นก็คือการไปจัดการคลังแสงต่างๆที่มันอยู่ที่เลบานอน มันกำลังเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่ออิสราเอล เหตุการณ์แบบนี้เรียกว่ามันก็เป็นการยกระดับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่นายฟูอัดเนี่ย ก็ต้องถูกจัดการแต่ว่าในช่วงเวลานั้นครับอิหร่านเนี่ย มีท่าทีอยู่บ้างแต่อิหร่านก็ยังไม่ได้มีการเปิดฉากโจมตี อิสราเอลแม้แต่น้อยแต่ว่ามาณขณะนี้ครับอิสราเอลกำลังที่จะไปเล่นงาน ฮิซบอลเลาะห์ค่อยๆตอนทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็มีความเชื่อมั่นกันว่าอีกไม่นานนะฮะ อิสราเอลเนี่ยคงต้องมีการส่งรถถังรถยานเกราะข้ามพรมแดนเลบานอนเข้าไป แล้วก็ไปทำการสร้างเขตกันชนดังที่พวกเขามีความคาดหวังเอาไว้ สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ